จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัย เมื่อไปถึงจุดหมายคือไทยที่เขาจะต้องการ ทางจะกันดารสักเพียงใด หนาวเหน็บเพียงใดก็
ผลัด เปลี่ยนหมุนเวียน กันเป็นเจ้าภาพ
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ท่านเลขาธิการสภากาชาดไทย
และสิงห์บุรีและสุพรรณบุรี ขอกราบขอบพระคุณ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรับเกียรติเป็นประธานเปิดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 2 ครั้งที่ 1/25 รวมของประชาชน ในการขับเคลื่อนงานด้านอาสาสมัครสภาเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ สภากาชาด และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การรณรงค์จัดหาโลหิต ให้เป็นไปตามเป้าหมายในพื้นที่กิจกรรมเน้นหนักของปีที่ถือเป็นการเฉลิมฉลองให้กับสภากาชาดไทย
ขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ตอนข่าวสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านอิทธิพลจรัสโบราณค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะท่านมนุ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีในฐานะ
ถามว่าเงิน100 บาทที่ สภากาชาดไทยลงมา
กรของรัฐโดยตรง เคยพูดหลายครั้งแล้วว่างบประมาณทั้งหมด
อยู่ใน ส่วนกลางเนี่ยมีถึง 14-15 หน่วยงาน ดังนั้นการขับเคลื่อนงานของสภากาชาดไทยนั้นน่ะ
เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีของเราเป็นเจ้าภาพนะคะอย่างที่ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้ฝากไว้ให้กับทุกท่านนะคะมาเที่ยวสุพรรณบุรีของเราด้วยนะคะครั้งต่อไปเราจะไปกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะขอเสียงปรบมือให้ใหญ่จริงๆนะคะทุกพื้นที่ที่มีปัญหาความเดือดร้อนนะคะเราจะมีทางด้านของเหล่ากาชาดไป ช่วยดูแลนะคะ